สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการฐานข้อมูลออนไลน์ใช้ง่ายด้วยคลิปเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ฐานข้อมูล Business Source Complete ค่ะ ฐานข้อมูลวิชาการทางด้านธุรกิจนะคะ ประกอบไปด้วยแหล่งข้อมูลทางธุรกิจที่มีขนาดใหญ่ค่ะ มีเนื้อหาวารสารเกี่ยวกับธุรกิจชั้นนำของโลกมากกว่า 3,800 ชื่อเรื่องเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปสอนสืบค้นค่ะ แล้วก็ไปดูกันว่าเขามีวิธีการใช้ยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไซต์ของห้องสมุดมหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตบางนานะคะ นั่นก็คือ bangna.lib.ru.ac.th นะคะ แล้วเราก็เข้ามาที่ e-journal ค่ะ คลิกเลย e-journal เลื่อนลงมานะคะ Business Source Complete เนี่ยจะอยู่ที่อันที่ 2 นะคะ แล้วก็คลิกฐานข้อมูล Business Source Complete เนี่ยเป็นฐานข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านบริหาร การจัดการ การตลาด โฆษณา การบัญชี การลงทุนเศรษฐศาสตร์ การธนาคาร แล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้หัวข้อที่เราจะมา search เนี่ยก็มันก็จะเกี่ยวกับ ธุรกิจ business อะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเรามาสืบค้นในหัวข้อ Green Marketing ค่ะ ช่วงนี้ อินนะคะ อินกับอะไรธรรมชาติสีเขียวๆทีนี้ระบบก็จะขึ้นข้อมูลตรง Search Result นะคะ ทั้งหมด 16,397 รายการนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะ มาทำการกรองข้อมูลด้านข้างกันนะคะ ด้านซ้ายมือค่ะ เขียนตรงนี้เลยนะคะ ตรง Limit to เนี่ย เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น Full Text นะคะ เสร็จแล้วตรง Publication Date เราสามารถกรองเลือกปีได้นะคะ เราก็จะต้องเอาปีที่มันใหม่กว่าหน่อยนึงนะคะเราจะเลือกเป็น 2019 นะ แล้วก็กดเลยค่ะ 2019 go อ๋อ ทีนี้ข้อมูลของเราตอนนี้เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 1,038 รายการแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะน้อยลงแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมากรองกันอีกรอบนึงนะคะ Source Type นะคะ ก็คือเป็นชนิดของเอกสารนะคะ มี Magazine Academic Journal Text Publication นะคะ เรากดตรง Show More ก็ได้นะคะ เพื่อจะดูว่ามันมีแบบชนิดของเอกสารอะไรบ้าง แล้วแต่ว่าผู้ใช้นะคะ อยากดูเป็นชนิดเอกสารประเภทไหนเราก็สามารถกดเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกดเป็น Academic Journal นะคะ อ่ะเราก็กดอัปเดต ทีนี้มันก็จะเหลือข้อมูลน้อยลงแค่ 313 รายการนะคะ อ่ะ คิดว่าน่าจะน้อยลงแล้วเนาะ ทีนี้ ตรง subject เนี่ยเขาก็จะระบบเนี่ยเขาจะช่วยทำหัวเรื่องมาให้นะคะ subject ก็คือหัวเรื่องเนาะ หัวเรื่องที่เกี่ยวกับ Green Marketing นะคะเรากด Show More เราสามารถเลือกได้ว่าในหัวเรื่องของ Green Marketing เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลองเลือกสักอันหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวมันจะเลือกเป็น Green Product ก็ได้อ่ะก็กดอัปเดต อ่ะ เหลือ 35 รายการแล้วนะคะ ทีนี้ตรง publication เนี่ย เราสามารถเลือกสำนักพิมพ์ได้นะคะ ว่าเราอยากดูเป็นของสำนักพิมพ์ไหน เรากดตรง show more ก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะเลือกดูนะคะ ทีนี้พิมขอมาเลือก language นะคะ ก็จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะ อ่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ตอนนี้หน้าจอของเราก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ขอเลือกสักหนึ่งอัน เดี๋ยวขอเลือกสักหนึ่งชื่อเรื่องอ่ะ เลือกอันแรกแล้วกัน ผมชอบเลข1นะคะ เกี่ยวไหมทีนี้ตรงนี้นะคะ PDF Full Text เราสามารถกดไปดูได้นะคะทีนี้มันก็จะขึ้น Full Text มาให้เราได้อ่าน หรือว่าเราสามารถเซฟเก็บไว้ได้นะคะ หรือว่าอยากเก็บไว้อ่านทีหลังก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมง่ายๆ ไม่ยากเลยนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับฐานข้อมูลนี้นะคะ ถ้าผู้ใช้ท่านไหนหรือว่านักศึกษาคนไหนเนี่ยมีอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสืบค้นฐานข้อมูลเนี่ยสามารถสอบถามได้ที่เพจ Facebook หรือว่า LINE แอดของห้องสมุดวิทยาเขตบางนานะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ข้างๆนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย